ที่ตอนนี้หลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาใน YouTube ว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์วิทย์อาจารย์วิทย์
อืมอืม อ๋อ ไม่ได้ให้หวยนะ
<laughs> เหมือนเป็นคนที่เอ่อเล่าประวัติศาสตร์ได้อย่างสนุกสนาน
อืม
แล้วก็หลายคนก็เฝ้าติดตามเรียนรู้ตลอดผมก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้จากเฮียวิทย์เยอะมากๆเลย
เราเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
สรุปแล้วสรุปแล้ว ประวัติศาสตร์ สนุกยังไงในมุมเฮียวิทย์เล่ามาตั้งแต่เด็กเมื่อกี้แล้วทำไมถึงสนใจจนมาถึงวันนี้
อืมอืม อืม
อะไรคือ passion ในสิ่งนี้
เอาเอาเด็กๆก่อนนะครับเด็กๆเนี่ยประวัติศาสตร์ก็เหมือนนิทานเนาะ มันเป็นเรื่องที่สนุก นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่มีความหลากหลาย สามารถทำให้เราสนุกได้ตลอดเวลาเพียงแต่ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
อืม
นะครับแต่ว่าโตขึ้นมาเฮียก็ถามว่าทำไมคือเฮียรู้แค่ว่าเราชอบแล้วเราอยากจะแบ่งปันความสนุกนั้นให้คนอื่น
อืม
แต่พอเริ่มต้นทำมาได้พักหนึ่งเฮียรู้สึกมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วครับ
อืม
การเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยมันสอนให้เรา ต่อจิ๊กซอว์ข้อมูลที่กระจัดกระจายครับ
อืม
ให้รวมอยู่เป็นก้อนเดียวกันอธิบายเชิงเหตุเชิงผลซึ่งกันและกัน พอเราเข้าใจประวัติศาสตร์ปั๊บเราจะรู้แล้วว่าโอ้นี่คือทักษะพื้นฐานที่มนุษย์ต้องมี ติ้งต่าง วันหนึ่งเนี่ยเคนเข้าไปทำงานที่บริษัท A บริษัท A มีงบดุลบัญชีมาประมาณยี่สิบปีเจอปัญหาโน้นปัญหานี้ เคนศึกษาข้อมูลของแผนกเคน แล้วกลับมากับ solution สิ่งที่เคนต้องทำคืออะไรครับเอาข้อมูลที่กระจัดกระจายมาประกอบตัว
อืม อืมอืมถูกฮะ
ถูกไหมฮะ เอางบดุลอันนี้เข้ามาเอา strategy เมื่อตอนนั้นเข้ามาดูประวัติศาสตร์บริษัทเข้ามาปั๊บต่อ แล้วเคนก็ต่อจิ๊กซอว์ได้
อืม
ต่อจิ๊กซอว์เสร็จปั๊บเคนก็คิดว่าเหตุผลที่ทำให้ fail ตรงนั้นเพราะอะไร
อ๋อ
มันไม่ต่างกับประวัติศาสตร์นะครับ
อ๋อเหรอฮะ
เอาถูกไหมครับประวัติศาสตร์เนี่ยเราฟังปั๊บสมมติล่าสุดตอนนี้ preview ไปด้วยเฮียทำเรื่องสงครามอ่าวเปอร์เซีย
ครับ
เรื่องที่สหรัฐอเมริกาส่งกองทัพเนี่ยไปถล่มอิรักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มันไม่จบแค่นั้นไงฮะ
อืม
ทำไมต้องเป็นแบบนั้นเพราะอิรักไปบุกยึดคูเวต
อืม
แล้วทำไมอิรักต้องบุกคูเวตทั้งที่เคยเป็นพันธมิตรตอนที่อิรักรบกับอิหร่าน เห็นไหมครับเราก็จะดูว่าทำไมอ่ะเขาเคยเป็นเพื่อนเขาเคยให้ยืมเงินกันนะ
อืม อื
หนึ่งหมื่นสี่พันล้านดอลลาร์เนี่ย
ม อืมอืมอืม
เพื่อไปรบกับอิหร่านทำไมเป็นแบบนั้น อยู่มาวันหนึ่งอิรักพลิกครับจากเพื่อนกลายเป็นศัตรู ยึดคูเวตได้ภายในเวลาสองวันและเตรียมตัวที่จะอยากจะโจมตีซาอุดิอาระเบียต่อเห็นไหมครับข้อมูลกระจัดกระจายหน้าที่เราคือใส่เข้ามารวม คนที่เขาฟังเขาจะ ทุกอย่างมีลำดับขั้น
อ๋อ
ทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล
ครับ
บางคนบอกว่าเรียนเพื่อที่จะไม่ repeat ไม่ใช่หรอกครับเพราะที่สุดมนุษย์เนี่ย ก็ถูกปกครองด้วยความโลภ
ฮะ
แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่าง ความโลภความโกรธความหลงความมึนเมาความง่วงหลายสิ่งหลายอย่างมนุษย์ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
แต่เราดูแต่ละ theater ครับ theater นี้เป็นแบบนี้ เฮียยกตัวอย่างสั้นๆสังเกตไหมครับว่ายุคนี้ ไม่มีใครคุกคามด้วยสงครามนิวเคลียร์
อืมอืมอืม
ทำไมครับ เรามองย้อนกลับไปดูครับช่วงที่โลกอยู่ใกล้หุบเหวแหมพูดแบบ The Standard นะ
<laughs> ครับ Age of Tomorrow
ช่วงที่ Edge of Tomorrow ช่วงที่โลกใกล้หุบเหวกับนิวเคลียร์มากที่สุดคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ครับ
อ่าคิวบา
คิวบาถูกไหมฮะตอนนั้นเนี่ย เป็นเวลาสั้นมากนะแต่ตึงเครียดมาก โลกรู้แล้วครับว่า ถ้าเกิดสถานการณ์แบบนั้นอีกไม่มีใครแบกรับโสหุ้ยของมันได้อีกต่อไปแล้ว
อืม
ทุกคนเรียนรู้จากตอนนั้นไหมเรียนรู้ครับ ถูกไหมฮะแล้วเราเรียนรู้ไหมว่าเราก็ต้องไปดูมันจบได้ยังไง
อืม
มันตึงเครียดแล้วมันจบได้ยังไง ประวัติศาสตร์ครับมันจะเป็น case study ให้กับเรา
อืม
ว่าดูปั๊บ สมัยนั้นเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำไมเขาตัดสินใจแบบนี้
อืม
หรือแม้กระทั่งซัดดัมฮุสเซนครับ การที่มันบุกคูเวตเนี่ยโดยที่มันไม่เกรงใจสหรัฐเนี่ยต้องมีเหตุผลนะครับ
อืม
เหตุผลนั้นคืออะไร
อืม
ทุกอย่างมันมี ประวัติศาสตร์มันสามารถทำให้เราได้เห็นเฮียเรียกมันว่ามันคือพิพิธภัณฑ์ที่มนุษย์นับล้านในช่วงนับพันปีมีปฏิสัมพันธ์กัน
อืม
เราฟังปั๊บเราก็จะรู้เหตุการณ์นี้คนนี้ตัดสินใจแบบนี้เขาตัดสินใจผิด ถ้ากลับมาได้เขาจะทำอะไรแล้วถ้าเป็นเราล่ะเราเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันอะ
อืม
เราควรจะใช้วิธีการแบบนี้ไหม
นี่คือกระบวนการทำงานของเฮียด้วยในแต่ละตอนเวลาทำคือมีข้อมูลมาต่างๆแล้วก็ประติดประต่อเรื่องราวแต่สิ่งที่ผมสังเกตที่เฮียมีมากกว่าคนอื่นๆนะที่ที่ผมเคยเห็นแล้วกันคือ critical thinking อ่ะ
อืม
คือกระบวนการในการตั้งคำถาม
จะรอว่าคิดว่าสิ่งที่เฮียมีคือความหล่อไม่ใช่นะ
<laughs> อันนั้นก็ใช่ฮะ หรือแบบความสงสัย
อืมอืม
การตั้งคำถามที่ดี
อืม
มันเลยทำให้เวลาเฮียทำแต่ละตอนแม้กระทั่งซีรีส์นี้เองก็ตามทีมันมันสนุกอะแล้วมันก็ relevant ผมใช้คำนี้แล้วกันคือปกติผมก็เรียนประวัติศาสตร์แต่เด็กยอมรับว่าผมอาจจะโชคไม่ดีไม่ได้มีอาจารย์ที่สนุกแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ยกมือตอบคำถามได้
อืมอืม ครับ อืมอืม ครับ
เราก็รู้สึกว่าแบบเออมันสนุกแหละในในบางเรื่องนะแต่ว่าไม่
อืมอืม อืมอืม
relate
ครับ
มันพูดตรงๆมันทำเงินให้เราไม่ได้
อืมอืมอืม
มันสร้างอาชีพให้เราไม่ได้เราก็เลยไม่ได้สนใจมันแต่เฮียตอนนี้มันกำลังทำให้มันเป็นที่น่าสนใจในสังคมผมเชื่อว่ามีใครหลายๆคนสนใจประวัติศาสตร์มากขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะเฮียมีวิธีคิดอะไรลักษณะแบบนี้แสดงว่าเฮียมองว่าทักษะในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ มันเป็นทักษะหนึ่งที่จำเป็นกับการใช้ชีวิตถูกไหม
ถูกต้องและคำว่าทักษะนะครับเคนแปลว่าไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับทักษะนั้นนะครับ
อืม
ทักษะแปลว่าต้องฝึกไปเรื่อยๆถ้าใครก็ตามที่ไปดูเนี่ยคือ พี่ชายเฮียเนี่ยเขาเป็นคน แต่ก่อนไม่เคยสนใจแล้วมาติดตามแล้วเขาก็ดูตอนกลางๆละแล้วเขาย้อนกลับไปดูสิบตอนแรก เขาโทรศัพท์มาหาเฮียแล้วหัวเราะพูดว่า ลองไปฟังสิบตอนแรกแม่งโคตรตลกเลยว่ะ เด๋อมากครับ
อืม
มันยังไม่ตกผลึก
อืม
แต่ว่าไอ้การที่เราตกผลึกมาแล้วการมีหลักการการเริ่มต้นปูพื้น มันเกิดมาจากทักษะที่เฮียต่อจิ๊กซอว์สิบตอนแรกมาที่มันตลกมากนะฮะ
อืม
แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเฮียก็อยากที่จะให้คนที่ฟัง เฮียย้ำเลยนะครับว่างานของเฮียไม่ได้ดีที่สุด
อืม
ไม่ได้ถูกต้องที่สุด
อืม
เพราะเฮียเป็นมนุษย์ปกติ แต่ฟังปั๊บเขารู้สึกว่าเออ เราลองตั้งคำถามกับปรากฏการณ์ต่างๆหรือแม้กระทั่งว่าเฮียวิทย์แม่งมั่วเปล่าวะ
อ่า อืม
ตั้งไปเลยไม่เป็นไรถูกไหมฮะไปดูข้อมูลมาซึ่งต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับชุมชนที่เขาฟัง global economy หลายท่านเพิ่มเติมข้อมูลให้
ใช่ใช่ใช่
เราต้องเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้แต่เฮียมองว่าทักษะนี้แหละครับพอเราเจอบ่อยๆเราจะรู้ละกระบวนการตั้งความคิด
อืม
ซึ่งแต่ละตอนเฮียทำให้มันไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับเช่นบางตอนเฮียต้องบอกว่าก่อนที่จะไปที่นั่นที่นี่ขออนุญาตไปดูปฐมบทกันก่อน
อืม
เพราะมันจะเริ่มต้นไม่ได้ครับ ขออนุญาตไปดูที่ภูมิศาสตร์ก่อน
อืม
นับแต่นี้ถ้าสมมุติว่าคนฟังคลิปของเราหรือคลิปของคนอื่นบ่อยๆเขาจะรู้แล้วว่าก่อนที่จะเดินหน้าทำอะไรลองตั้งคำถามแบบนี้ไหม
อืม
เฮียไม่ได้เก่งแต่เฮียก็เรียนรู้มาจากคนอื่น
อืม
คนอื่นก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันมันก็จะกลายเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ เพราะต้องยอมรับนะครับว่าประวัติศาสตร์สำหรับนักเรียนอังกฤษเองอย่างเฮียจบมาจากระบบอังกฤษนะ เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากครับ
เหรอครับ
เพราะการทำความเข้าใจปรากฏการณ์สังคม ใหม่ๆจะต้องมีทักษะนะไม่ใช่ดูปั๊บสมมติดูข่าวปั๊บเข้าใจเลย
อืม
ต้องเริ่มต้นคิดก่อนทำไมมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้
อืม
เหมือนเคนจำได้แรกๆที่เราเริ่มทำด้วยกัน
ครับ
เรื่องสถานการณ์ ปาเลสไตน์
อืมๆๆ
หรือแม้กระทั่งอัฟกานิสถาน เรามีข้อมูลกองกันไว้เนี่ย ถ้าเราไม่ต่อจิ๊กซอว์ให้ดีมันก็นำไปสู่บทสรุปที่ไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดเราต่อจิ๊กซอว์ให้ดีความเป็นมา ปัจจัยต่างๆเฮ้ยข้อมูลนี้พลิกข้อมูลนี้ถอดออกข้อมูลนี้ใส่เข้าไป มันก็คือทักษะการวิเคราะห์นั่นแหละครับ
สรุปแล้วเฮียคิดว่าหลังจากจัดรายการ Eight Minute History กับ Global Economic Background มามันปีกว่าๆแล้วไหมฮะ
ครับเกือบเกือบปีแล้วเนาะ
เออ เราเรียนประวัติศาสตร์ไปทำไมแล้วเราควรเรียนประวัติศาสตร์อย่างไรครับ
อืม ประวัติศาสตร์เป็นการลับคมครับ ให้เราสามารถ คิด ต่อจิ๊กซอว์สิ่งที่เป็นนามธรรม จิ๊กซอว์ที่เป็นรูปธรรมก็คือจิ๊กซอว์หรือการประกอบสมมติเราเป็น engineer ใช่ไหม
ครับ
น็อตตัวนี้ใส่ไม่ได้เราเปลี่ยนตัวเราใส่ต่อของเล่นไม่ได้เหมือนต่อกันดั้มที่คนชอบอันนี้ก็ต่อกายภาพ
อืม
ซึ่งมันช่วยทักษะการคิดแต่ทีนี้การต่อแบบที่มันเป็นนามธรรม ใช้ทักษะอย่างนะมีข้อมูลทำไมข้อมูลตรงนี้หายไป
อืม
ถูกไหมฮะสมมติติ้งต่าง เรามีเลขเรามีบัญชีมาทำไมบัญชีสองเดือนนี้หายไปเราจะสังเกตได้ทันที
โอ้
มีใครซุกอะไรเปล่าวะ ทำไมตัวนี้ต้องกระจายงบแบบนี้ การคิดแบบนี้มันเกิดมาจากการฝึกฝนนะครับ
อืม
มันเกิดมาจากการฝึกฝนว่าทำไมตัวนี้หายไป
อืม
อย่างง่ายๆเฮียเริ่มทำไอ้เรื่องสงครามอ่าวเนี่ยซึ่งมีคนขอมาเยอะมากนะ แต่ เฮียเชื่อว่าหลายคนคิดว่าอเมริกาบุกอิรักมันไม่ใช่แค่นั้น
อืม
มันเริ่มต้นจากอิรักเนี่ยบุกคูเวตแล้วถ้าเกิดเราถามถอยกลับไป ถ้ามันบุกก็บุกตั้งนานแล้วมันไปบุกทำไมตอนนั้นน่ะ
อืม
มันมีละ พอเราตั้งข้อสงสัยปั๊บหาคำตอบได้
อืม
มันก็จะทักษะนี้จะติดกับตัวเราไป
อืมทักษะแบบการต่อจิ๊กซอว์การบูรณาการ
ต้อง เคนดู balance sheet หรือแม้ทั้งเคนเวลาคุยกับอย่างเฮียทำ Morning Wealth เนี่ยเห็นการวิเคราะห์เนี่ย บางทีเฮียก็ถามว่า ทำไมเขารู้ดีจังเขาจะต้องตั้งตัวนี้มาเป็นประเด็น
อืม
ทำไมเขาเอาตัวนี้เป็นตัวเลขหลัก
อืม
แล้วชี้บอกว่าตัวนี้น่าลงทุนตัวนั้นไม่น่าลงทุนทักษะเดียวกันเลยนะครับ
อืม
ทำไมจึงหยิบจับตัวนี้อะไรคือช่องว่างที่คิดว่าอันนี้ละเลยไปอันนี้คุณอย่าลืมมัน ทุกสิ่งทุกอย่างทักษะเดียวกันครับเพียงแต่พอมันเป็นนามธรรมครับมันไม่เหมือนจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ต่อไม่เข้าคือแหย่ไม่เข้า
อืม
ประกอบรถไม่เข้าคือไม่เข้ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ช่องของมันอะ
ครับ
แต่อย่างพอเรามาอะไรที่เป็น นามธรรม หยิบจับไม่ได้นะเราจะ fit in แบบมั่วก็ได้ ถูกไหมฮะ
จริง
ถ้า fit in แบบมั่วปั๊บข้อสรุปพลิกกลับไปหมดเลยนะ
จริง
เพราะฉะนั้นพอเราฟังปั๊บเฮียย้ำเลยบอกว่า เอาเรื่องมาเล่า เพื่อที่ต้องการให้แต่ละคนลองคิดดูว่านี่คือหนึ่งในกระบวนการในการคิด
โอ้สุดยอด
เอาเคนลองคิดดู ทุกครั้งที่มีปรากฏการณ์เหตุการณ์จะเป็นข่าวระดับโลกหรือข่าวในประเทศไทยก็ตามแต่ บางทีมันมีต้นสายปลายเหตุมัน ถ้าเราอ่านนี่อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุทธิชัยนะข่าวหนึ่งข่าวที่คุณอ่านถ้าคุณไม่ background คนดูเขาก็รู้ว่าคุณไม่รู้เรื่อง
อืม
เหมือนกันครับข่าวหนึ่งข่าวถ้าเรามีพื้นฐานในการตั้งคำถามว่าตรงนี้หายไปไหนตรงนั้นหายไปไหน ต่อจิ๊กซอว์แล้วทำไมมันแหว่งแหว่งปั๊บเราจะต้องเสียบด้วยอะไร เฮียยกตัวอย่างอันหนึ่งเฮียทำเรื่องสำรวจโลกมาสามตอน
อืม
ตั้งแต่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสพระเจ้าชูเอาที่สองมาเรื่อยๆเลยจนกระทั่งจบ นะครับมหาอำนาจคือโปรตุเกสกับกับสเปน เฮียมานั่งถามตัวเอง ถ้าเกิดสเปนกับโปรตุเกสเป็นมหาอำนาจแล้วคนที่ยึดครองพื้นที่ที่เป็นสหรัฐอเมริกาอยู่ในวันนี้กลายเป็นคนอังกฤษได้ไงอ่ะ
<chuckles> เออ
เห็นไหมคือทุกอย่างนะพอบอกแล้วจิ๊กซอว์มันหายไป
อยู่ที่คำถามอืม
อยู่ดีๆเฮียจะมานั่งบอกว่าแล้วก็แล้วก็มั่วๆข้ามไปเลย
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ละ แล้วเฮียก็เชื่อว่าหลายคนตั้งคำถามว่าแล้วอยู่ดีๆเนี่ย มันโผล่มาแผ่นดินที่เป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยทำไมมันไม่กลายเป็น อาณานิคมของสเปนกับโปรตุเกสไปด้วย
นั่นสิอ๋อ
เห็นไหมเพราะก็เฮียก็ต้องรู้ละจิ๊กซอว์อันนั้นหายไป
อืม
หายไปปั๊บเฮียก็ต้องไปหาว่าและช่วงเวลานั้นเนี่ย สี่ห้าสิบปี อังกฤษไปทำอะไรมา
อืม
สเปนอ่อนแอลงเหรอ
อืม
โปรตุเกสหายไปไหน
วันนี้หาเหมือนนักวิจัยเลยเนี่ยเออ
เสียบเข้าไป และนั่นก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งของ แปดนาที
<chuckles> แต่ก็คือหาในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนี่แหละมี
เห็นไหมครับ โอ้โหเคน เฮียบอกนะครับว่าหนังสือที่เป็น books ที่ถูกนำไปเป็น e-books เยอะมาก
อ๋อ
คลิปไม่ว่าจะเป็นภาษาเจ้าภาษาเลยครับ เยอรมันสเปนโปรตุเกสมีให้คุณหมดเลย
โอ้โฮ
เพียงแต่ว่าเฮียถึงได้บอกว่าอันนี้เฮียเหมือนเฮียเข้าไปในหอคอยที่ห้องสมุดที่อเล็กซานเดรียบวกกับ
<chuckles>
House of Wisdom ที่แบกดัดโลกใบนี้อยู่แค่นี้
เอออยู่ที่เราจะเดินเข้าไปหาแล้วตั้งคำถามกับมันยังไง
ถูกต้อง
จะเปิดประตูบานไหน
และบางครั้งครับดูเสร็จปั๊บบอกเลยไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่เชื่อไม่ได้
อ๋อรู้ด้วย
มีเราจะรู้เลยครับว่าเหมือนกับเป็นกลอนที่มันใส่มันไม่เข้ามันพยายามฝืนประตูมันเข้าไปอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ อื ม ครับ
หาที่อื่นต่อ
โอ้สุดยอด
ภาษาอื่นต่ออย่าง
แสดงว่าตอนหนึ่งเวลาเฮียทำนี่หลายภาษาเลยนะ
ตอน หลายภาษามากครับ
โอ้โฮ
แล้วมันแล้วมันสนุกมากครับอย่างตอนที่เฮียต้องบอกว่าท้าทายมากคือสงครามครูเสด
อืมๆ
ที่เฮียได้เคยเล่าไปแล้ว
ครับๆ
ทั้งหมดเป็นมุมคริสเตียนหมดเลย
อืม
แล้วคู่กรณีอ่ะ คือ ชาวมุสลิมอ่ะเขามีมุมมองเขาอ่ะ แล้วเหมือนกับประวัติศาสตร์ถูกเขียนด้วยด้านเดียวไม่ได้
อืมๆๆ
เฮียไม่รู้เฮียจะต้องโทรศัพท์ถามคนที่มีความรู้เพื่อนๆที่เป็นมุสลิมอาจารย์ที่เป็นมุสลิมเพื่อย้ำให้มั่นใจว่าเราต้องสมบูรณ์ครับ
โอ
เราอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่เราจะด่าตัวเองไปตลอดชีวิตเพราะเรามั่วเนี่ยไม่ได้
้ อาเข้าใจครับ
ถามมีมั่วไหม ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเฮียก็จะบอกว่าเฮียไม่รู้
อา ๆๆๆ
มันต่อจิ๊กซอว์ไม่ได้
แล้วสรุปแล้ว เราควรสอนประวัติศาสตร์กันยังไงในฐานะที่เฮียก็เป็นอาจารย์ที่สอนประวัติศาสตร์จีนใช่ไหมครับกับรู้สึกจะฮิตเลอร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ก็ก็ก็ใช่อันนี้เป็นการสอนในโรงเรียนมัธยมนะ
เออมันควรจะสอนยังไงในสังคมไทย
เฮียว่างี้ดีกว่าขอบคุณมากที่ถามครับเพราะว่าเรียนไม่เรียนอันนั้นเรื่องหนึ่งแต่สำคัญกว่านั้นคือเราจะเรียนเรื่องอะไรและเรียนอย่างไร
ฮะ อืมๆๆ
นะครับ เฮียว่าข้อแรกเลยบ้านเราเนี่ยเฮียอยากให้มีสัดส่วนของประวัติศาสตร์ โลกเยอะขึ้น
อืม
เฮียเรียนประวัติศาสตร์โลกต้องขอบคุณนะครับอันนี้ย้ำเลยว่าและเฮียดีใจมากที่เฮียได้หนังสือเล่มนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งตำราสังคมศึกษาสหกศูนย์ห้านักเรียนม.ปลายอักษรเจริญทัศน์เป็นเล่มที่สมบูรณ์แบบมากแต่เฮียตั้งคำถามว่า ควรจะเรียนแบบเนี้ยทุกเทอม เป็นหนังสือประวัติศาสตร์โลกตั้งแต่เมโสโปเตเมียจนกระทั่งจบสงครามโลกครั้งที่สองมีอยู่สองร้อยกว่าหน้า
อืมเรียนทุกเทอม
เรียนแค่มหก เรียนแค่ม หก แต่เฮียอยากจะให้เรามีการกระจายครับ
อ๋อ
บ้านเราเนี่ยไม่ได้ผิดนะแต่เฮียไม่สมบูรณ์เราเรียนประวัติศาสตร์ไทยกับประวัติศาสตร์ประเทศเพื่อนบ้านเป็นหลัก
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อ นะครับเช่น อยุธยาเกิดอะไรขึ้น เราจะได้สามารถที่จะมี ข้อมูลที่เยอะขึ้น
อืม
หนังสือประวัติศาสตร์ครับก็จะเป็นการบอกว่าข้อมูลคืออะไร ยุคนี้ฝรั่งบันทึกว่าอะไร นะครับ เฮียเฮียพูดเสมอเลยบอกว่าโลกใบนี้ เราเป็นโลกยุค Open Source ละ คุณครูสามารถเอาคลิปที่คุณครูเลือกมาแล้วหลายๆอัน มาดูและประกอบการสอนได้
อืม
คุณครูไม่ต้องทำหน้าที่พื้นฐานแบบพลทหารอย่างอย่างเฮียเข้าใจป่ะหน้าที่เฮียเรียกพลทหารคือเอาข้อมูลไปให้แต่ครูคุณครูเนี่ยสามารถยกระดับขึ้นมานะ
อืม
จากที่เฮียพูดมาเนี่ย ถูกหรือผิด
อืม
จุดนี้ทำไมเป็นอย่างนี้
ครับ
ครูยกระดับการสอนให้คิดได้
อืม
ครูไม่ต้องมานั่งไล่เรียงแล้วว่าทำไมทวีปสหรัฐทวีปอเมริกาต้องชื่อตั้งชื่อตามอเมริโกเวสปุชชีไม่ต้องละเพราะทุกอย่างมันมีละ
คืออันไอ้พวกนี้ให้ไปฟังก่อนก็ได้
อันนี้ไปไปฟังก่อนได้เลยแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดว่าผิดครูก็จะได้บอกว่าข้อมูลของเฮียตรงนี้ผิดนะคะ
อา
แล้วครูก็มาสอนจิตวิเคราะห์
อืมโอ้
ถูกไหมฮะ ยังจำได้เลยวันนั้นที่คุยอาจารย์ภาคินตอนเทปพิเศษที่คุยเรื่องห้องเรียนประวัติศาสตร์ที่คุยกับน้องฟาโรสกับอาจารย์ภาคินของเรียนกำเนิดวิทย์เนี่ยเขาบอกแบบนี้ผมถามเด็กตลอดเลยว่าประวัติศาสตร์ที่เขียนเขียนโดยใครและเชื่อได้ไหม
ฮะ ฮะ อืม
ถูกไหมฮะเด็กก็จะเริ่มต้นแล้วนับแต่นี้เวลาเด็กอ่านตำราอะไรเด็กก็จะตั้งคำถาม ที่ผู้ใหญ่ให้มามันถูกที่สุดในโลกป่ะ
อื มอืม
หรือแม้กระทั่งว่า ถ้าสมมุติว่า ฮิตเลอร์ชนะสงครามโลกเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับมันก็จะมีหลายอย่าง
โอ้นี่คือวิธีการสอนประวัติศาสตร์แบบใหม่เหมือนกันเนาะ
ก็มันมันมันทำได้นะครับเฮียว่า
สอนแบบตั้งคำถามใหม่ๆความเป็นไปได้ใหม่
ตั้งคำถามได้ คือคุณครูไม่จำเป็นต้องมานั่งไล่เลียงละว่าอะไร
ๆไม่ใช่แค่ inform
เด็กๆประถมอ่ะก็ inform ได้แต่พอโตขึ้นปั๊บเนี่ยบอกเขาละถูกต้องหรือแม้กระทั่งว่าปีปีไหนปีไหนการเชื่อมโยงเนี่ยลองดูซิเหตุการณ์ข้างเคียงเป็นยังไง
โอเค คิดวิเคราะห์ อ๋อ
ความเป็นเหตุเป็นผลแก่กันและกัน
อืม
ครูก็จะสามารถเปลี่ยนทำให้วิชาประวัติศาสตร์เนี่ยกลายเป็นวิชาที่ exercise ความคิด
อื
นะครับ
ม
แล้วเฮียพูดเลยว่าไม่ต้องใช้เฮียก็ได้ ใช้ของคนที่ครูคิดว่ามัน work
อืม
อาจจะเอาแบบที่ดีบ้างอาจจะเอาง่อยๆของเฮียไปบ้างก็ได้เพื่อที่ว่าจะได้เปรียบเทียบว่า
ครับ
ดูไหมสองอันนี้เขาจับต่างกันยังไงเห็นป่ะ
อืมๆเออจริง
โอ้โหมันมันจะกลายเป็นห้องห้องเรียนที่สนุกมากเลย
ๆผมชอบมากเลยว่ากลายเป็นว่าการสอนประวัติศาสตร์ตอนนี้เป็นการ exercise ทางความคิด
exercise เลยแต่ว่าเด็กๆอันนี้ต้องต้องบอกนะครับว่า รุ่นรุ่นใหม่ไม่รู้เป็นไงแต่รุ่นเฮียเวลาที่ครูบอกว่าไปอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วอ่านไหม
ไม่อ่าน
เด็กไทยนี่ขึ้นชื่อเลยว่าเราขี้เกียจอันนี้ต้องยอมรับว่าเราสู้ต่างประเทศไม่ได้ไปต่างประเทศมันอ่านทุกคน
อืม
เขาอ่านทุกคนนะครับแต่ตอนนี้พอเปลี่ยนเป็นคลิปสมมุติว่าเด็กไม่อ่าน
อืม
ไม่เป็นไรอ้าว เปิดคลิปโรงเรียนยี่สิบนาทีปึ้ง พอส แบบนี้
อา
ถูกไหมฮะ
จริงครับ
มันก็จะทำให้ประวัติศาสตร์เนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น
ครับ
บางครั้งสอดแทรกการเรียนภาษาเข้าไปได้ด้วยนะ
จริงๆๆ
ภาษาวิทยาศาสตร์อย่างเช่นตอนเฮียทำเรื่องนิวเคลียร์เห็นไหมตอนเรื่องนิวเคลียร์น่ะ เฮียไม่ใช่ เฮียไม่เก่ง แต่เฮียพยายาม อธิบายจากมุมของเฮียเพื่อให้คนเขาไปหาข้อมูลต่อ
อืม อืม
เช่นบางทีสมมติเขาชอบเรื่องฟิสิกส์มากเขาไปดูใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์ ใช่ไหมเขาต่อยอดความรู้เป็นแบบเรียกพูดง่ายที่เขาเรียกกันว่าเราต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆ
<chuckles> ครับครับครับ
นะครับเด็กๆก็จะมีความรู้สึกว่าสนุก
อืมสนุกกับการเรียนรู้
อยากรู้อยากเห็น
อืมจริง
พี่จำวลีนี้ใครพูดจำไม่ได้บอกว่าครูไม่ใช่มนุษย์มหัศจรรย์ แต่การที่ครูจะมหัศจรรย์คือครูนั้นปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความรักในการเรียนรู้
โอ้โฮ
ถ้าเกิดว่าเด็กแบบ อยากดูจังเลยว่าแล้วแล้วทำไม สหรัฐอเมริกาเนี่ยวันนี้มหาอำนาจอันดับหนึ่งตกอยู่ในเมืองอังกฤษแล้วตอนนั้นสเปนหายไปไหนทำไมสเปนไม่ขึ้นไป
แค่นี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะถ้าเกิดเรากระตุ้นให้คนที่เรียนเนี่ยอยากเรียนรู้เพิ่มเติม
ลง เห็นไหมครับ แค่นี้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า ไม่ได้สำคัญเฉพาะจุดนั้นอย่างเช่นเราเรียนเรื่องของการสำรวจโลกของพระเจ้าชูเอาที่สองโปรตุเกสไม่ได้ให้จำนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าจำไม่ได้ก็คิดต่อไม่ได้นะอันนี้อันนี้แย่นะใครก็ตามที่บอกว่าก็แค่ท่องจำแต่ต้องก้าวข้ามผ่านตรงนี้ให้ได้เพราะถ้าจำไม่ได้คุณก็คิดต่อไม่ได้
ครับครับ อืม
เราดูปั๊บ แล้วเราก็สามารถที่จะต่อได้ว่า เหตุผลคืออะไร การตัดสินใจการสำรวจโลก เฮียชอบมากสารคดีดอยเชอร์เวลเลอร์พูดถึงการ สำรวจโลก
Earth is the cradle of mankind.
ตอนจบไม่ได้จบ แค่นั้น
You cannot live in a cradle forever.
ตอนจบมาสำรวจโลกแอดอัพ เฟล
Earth is indeed the cradle,
เวิร์ดตอนจบปั๊บ
and it's in the cradle that the child develops the capabilities that
ความ กระหายความรู้โลกยังไม่จบแต่เพียงแค่ นี้เพราะออกไปนอกโลก
โอ
allows them to leave the
เห็นไหมครับ
้กระตุ้น
คือ
cradle and go to school.
ให้คนไปต่อ
เขาจะได้รู้ว่า
The solar system is the schoolyard,
เฮ้ยโลกนี้ไม่จบ แล้วฟังเรื่องนี้เหมือนขำนะครับเคน
the schoolyard for going to the stars.
ไปดูต่อไปณ เวลานี้ สหรัฐจีนแข่งกันไหม
อาใช่
มันก็ไม่ต่างกับยุคโปรตุเกสกับสเปนนะ
อืมๆ
แข่งขันกันใครจะไปดาวอังคารได้ก่อนกัน
อืมๆๆ
ใครจะวงโคจรที่เป็นประโยชน์กับอนาคต telecom ได้ก่อนกัน
อืม
ดูสิ
สุดยอดครับ สุดท้ายแล้วกันนะครับเฮีย ตอนเปิดเราเปรียบเทียบชีวิตเฮียเหมือน Forrest วิทย์
อืม
เหมือน Forrest Gump ฉากแรกมีขนนกมาแล้วเฮียนั่งอยู่ใน บ้านแถวท่าพระจันทร์
สวนสาธารณะ
<laughs> ฉากสุดท้ายของ
อืม
Forrest Gump มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆขนนก
อืม
ฟึบแล้วเขาก็ต้องการจะบอกนะว่า
อืม
ชีวิต Forrest Gump เนี่ยมันก็เหมือนกับขนนกแหละ
อืม
มันแบบ มันล่องลอย
อืม
ไปตามสถานการณ์ต่างๆมันอิสระเสรีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็ถูกเหตุการณ์ต่างๆพัดพาทำให้ชีวิตดำเนินต่อไปเรื่อยๆอันนี้ spoil นะ
ครับ
ถ้าเป็นชีวิต Forrest เฮียล่ะ Forrest เฮียวิทย์เนี่ย
อ่า
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กมาจนมาถึงปัจจุบันนี้ที่ยังทำเรื่องประวัติศาสตร์เป็นหลักอยู่ในตอนนี้เฮียอยากอยากให้อะไรเป็นบทเรียนกับชีวิตของเฮียเองอะ
อืมอืม อืม จริงๆคำพูดของเคนเมื่อกี้อธิบายมาละเรามีสองอย่างนะครับข้อแรกครับคือบริบทประวัติศาสตร์ที่เฟรมเราอยู่ ถูกไหมฮะเช่นเฮียเกิดมาในยุคไหนก็เชฟการรับรู้ของเราไปเรื่อยๆแต่อีกส่วนหนึ่งครับมนุษย์เราไม่เหมือนคนนก
อืม
ตรงที่เรามี determination ตัวเราเอง
อืม
เราสามารถกำหนดได้ว่าเมื่อเข้ามาสู่ทางแยกเนี้ยเราจะเลือกอะไร ถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าเราไปดู พวก metaphysics สมัยก่อนนะเขาจะประเภทว่าหลักการ determinism
อืม
พรหมลิขิตง่ายๆ
อืมอืม
พรหมลิขิตบันดาลมาแล้วเราเป็นอย่างนี้เราเป็นตัวหนึ่งที่เดี๋ยวจะต้องปฏิบัติตามนี้ แต่ถ้าแนวพุทธก็จะเป็นอะไรครับ free will
อืมอืม
คือแน่นอนที่สุดว่าเรามีกรรมเก่าถ้าเป็นพุทธนะเรามีกรรมเก่าแต่มนุษย์เองสามารถตัดสินใจได้ว่าภายใต้ชีวิตของเราซึ่งมีขีดจำกัดเรื่องกรรมเก่า เราตัดสินใจได้ว่าเราจะเดินซ้ายหรือขวา นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าบริบทเราเปลี่ยนแปลงได้ระดับหนึ่งครับ สิ่งแวดล้อมระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นบริบทส่วนสังคมส่วนไหนก็ตามแต่อีกส่วนครับทุกวัน เราหันมาหาตัวเองว่า เราจะทำอะไรให้กับตัวเอง เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองได้มากที่สุด
อืม
จะสังเกตว่าในแต่ละช่วงชีวิตเราสามารถตัดสินใจได้นะครับ เราจะเลือกไปซ้ายเราจะเลือกไปขวาตลอดทางที่บอกเฮียจะเป็นปลัดก็ได้ ถูกป่ะ
อืม
เฮียจะไม่เป็นปลัดก็ได้เฮียจะเรียนต่อเอกก็ได้เฮียจะไม่เรียนต่อแล้วรีบกลับมาทำงานเลยก็ได้
อืม
นะฮะ หลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วล่ะครับว่า historical cost มันมีของมัน แต่เราอย่าคิดว่าเราไม่มีอิทธิพลในการที่จะกำหนดมัน
ครับ
เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่สามารถกำหนดได้ว่าอิทธิพลที่เราทำ มันจะกว้างไกลขนาดไหน
ครับ
แต่เฮียเชื่อมั่นในเรื่อง free will ว่าถ้าเราอยากเติบโตเราต้องมี mindset ว่าเราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆ step ด้วยมือของเราเอง ขอย้ำอีกครั้งจำได้ไหมครับตอนที่เราพูดถึงเรื่อง global economy ของเยอรมัน คำพูดท่านทูตเยอรมัน Niemand ist machtlos ไม่มีใครที่ไม่มีอำนาจอยู่ในมือตัวเอง แต่หลายครั้งเราประเมินมันต่ำเกินไปแล้วเราเรียกร้องให้ historical cost มันช่วยเราตลอดเวลาแต่ทุกอย่างอยู่ในมือเรา
อืมนี่คือประวัติศาสตร์ ชีวิตฉบับเฮียวิทย์ สิทธิเวคินแบบ Forest วิทย์ วันนี้ขอบคุณเฮียวิทย์มากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเคนครับ
The Secret Sauce.
Global Economic Background.